เดี๋ยวถ้าเรามาดูเขาปิ้งคะเนี่ยโทษ
ร่วมงานกันทุกภาคส่วนเลยนะครับเป็นการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนเป็นหนึ่งพลังนะครับในการขับเคลื่อนไม่ให้เกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับต้องร้อยปุ๊บจะมีเทคโนโลยีบินโดรนนะครับบินนำก้อนเชื้อเพลิงนะครับมาปล่อย นะครับตอนนี้ท่านก็เดินทาง มาบริเวณที่
ล้อมแถว ตรง ผมนายจิรศักดิ์มณีเนตร เป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกองผสมกรมป่าไม้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจำนวน70นายมาให้การต้อนรับบัดนี้พร้อมแล้วครับ
มีการเปิด กิจกรรมลดปริมาณเชื้อเพลิงนะครับ
ค่ะ เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการ
เกิดมลพิษหมอกควัน ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอนามัย ส่งผลกับกลุ่มเป้าหมาย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมป่าไม้ เชียงรายลำปาง ลำพูนแพร่น่านพยายามทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดจนเครือข่ายภาคประชาชน ในพื้นที่
ราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านอธิบดีกรมป่าไม้ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่าน ผู้บริหารกระทรวงทรัพยากร
ในทุก10จังหวัดภาคเหนือ ของประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2500
โดยการใช้โดรนนะคะ ขนย้ายเชื้อเพลิงนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่า ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากนะคะ เราก็ได้มีการนำโดรนนะคะ มาขนย้าย เชื้อเพลิงออกจากพื้นที่ป่าแล้วนะคะ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ป่านะคะ ที่มีความยากลำบากนะคะ โดรนนะคะ เพื่อดับไฟหรือว่าเป็น อาหารนะคะ หรือว่า
ไปนิดนึงครับอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์ครับสื่อถอยหลังนิดนึงฮะ
ครับสวัสดีครับ ที่เรานำมาแสดงตรงนี้ในการนำเชื้อเห็ดการลดเชื้อไฟสลายฝุ่นควัน แล้วก็สร้างป่าสร้างรายได้สลายฝุ่นควัน แล้วก็โครงการ เพิ่มมูลค่าใบตองตึงเพื่อลดเชื้อไฟสลายฝุ่นควันและทดแทน
ทดสอบค่ะ 1 2 3